อ่าวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ รีวิวนะคะ รถอีแตนนะคะ คันนี้รอจัดส่งนะคะจัดส่งลูกค้านะคะ ลูกค้ามาได้มาดูที่ร้านแล้วนะคะ ลูกค้าปราจีนบุรีนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะคันนี้ จัดส่งเย็นนี้นะคะ ขึ้นรถสไลด์ไปเลยสวยๆนะคะคันนี้ อ่านี่กำลังจะมาจอดรีวิวนะคะ รีวิวรอบคันนะคะว่า รูปทรงประมาณไหนนะคะ ต้องรีวิวให้ อ่าลูกค้าได้ดูก่อนส่งทุกคันนะคะ คันนี้เป็นทรงคลาสสิกค่ะ ทรงสวยๆเลยนะคะ เป็นคลาสสิกรถยนต์นะคะคันนี้ ไม้มะค่าเลยนะคะ แผ่นข้างๆ
อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับผมช่องสอเพิ่มพูนนะครับผมกับผมหน่อยเพิ่มพูนครับผมผู้ดูแลช่องแล้วก็ผู้ดูแลเพจอีแตน อ่าเก่าทั่วทุกภาคนะครับวันนี้ก็มีอีแตนมานำเสนอเป็นรอจัดส่งลูกค้าจังหวัดปราจีนบุรีนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นอีแตนอ่าลูกค้าเอาเฉพาะโครงเปล่านะครับรอจะส่งลูกค้าจังหวัดปราจีนบุรี ลูกค้าขับรถมาดูที่บ้านด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เลือกคันนี้นะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวรายละเอียดก็มาเดินดูโดยรอบคันกันนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็น คัสซีรถยนต์นะครับผมอีแตนคัสซีรถยนต์นะครับไม้มะค่าโมงสวยๆกันเลยครับผมคันนี้ อันนี้ผมเอาเครื่องทดลองใส่นะครับเป็นยันมาเจ้าโลกนะครับผม สิบเอ็ดแรงครึ่งนะครับวินบนใช้หน้าสี่นะครับวินล่างหน้าเจ็ดอ่านี่ใส่สายพานไว้เส้นเดียวนะครับทดลองระบบให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวก็แกะเครื่องออกก่อนจะส่งลูกค้านะครับผมทุกคันของทางร้านก็ จะเอาเครื่องใส่ทดลองให้ดูนะครับผมก่อนก่อนจะส่งลูกค้าทุกคันนะครับสำหรับคันด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผมลูกค้ามาดูสภาพรถเบื้องต้นแล้วนะครับผมอันนี้ลูกค้ามาดูสภาพรถเบื้องต้นแล้วเราก็เลือกคันนี้นะครับสภาพยางด้านซ้ายก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม สภาพยางด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นหัวเก๋งเกียร์เป็นสี่เกียร์เดินหน้าเกียร์ห้าถอยนะครับผมระบบใส่สายพานเป็นเพลาราวนะครับวินบนใส่หน้าสี่วินล่างใส่หน้าเจ็ดทดลองระบบนะครับเบรกน้ำมันนะครับชุดเบรกใส่ให้ใหม่นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมแล้วก็กล่องด้านในที่นั่งก็จะประมาณนี้เลยครับผมเป็นไม้โมงนะครับผม ไม้มะค่าโมงเก่าๆลายสวยๆนะครับคันนี้ก็ที่นั่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมที่นั่งจะประมาณนี้เบื้องต้นลูกค้ามาดูที่บ้านแล้วนะครับผม มาดูสภาพรถโดยรอบคันแล้วนะครับก็เลือกคันนี้นะครับผมทางร้านก็มารีวิวก่อนจะส่งลูกค้าทุกคันนะครับคันนี้ก็เป็นคัสซีรถยนต์ นะครับคัสซีรถยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ครับคานด้านล่าง ด้านท้ายรายละเอียดเราก็จะมีให้ดูตำหนินะครับของแต่ละจุดของตัวรถนะครับว่าตำหนิมีตรงไหนบ้างนะครับส่วนมากตำหนิที่ผมแจ้งก็จะไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับมีไม้ชงไม้ฉีกบ้างไม้แหว่งบ้างนะครับเราก็จะให้ลูกค้าดูก่อน นะครับทุกคันนะครับที่จะจัดส่งสภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างนะครับการใช้งานนะครับผมนี่ครับ ความกว้างของกระบะก็อยู่ที่เมตรห้าสิบห้านะครับผมความยาวอยู่ที่สองเมตรหกสิบโดยประมาณพื้นไม้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม พื้นไม้จะประมาณนี้เป็นไม้บางไม้บางไม้ไม้บางแผ่นมีแหว่งนะครับเราก็จะมีต่อบ้างแล้วก็แจ้งลูกค้าไปนะครับ ว่าบางแผ่นมีแหว่งมีฉีกเราก็จะมีตำหนิ มีแจ้งให้ลูกค้าดูก่อนจะส่งทุกคันนะครับคันนี้เป็นเพลาท้ายโตโยต้านะครับน็อตล้อห้ารูเบรกน้ำมันนะครับเบรกน้ำมัน กระบะไม้ไม้มะค่าโมงนะครับยาวสองเมตรหกสิบนะครับมีท่อใส่ให้สภาพยางโดยรอบคันนะครับเป็นยางขอบสิบสี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้คือเบื้องต้นคันนี้ลูกค้ามาดูที่บ้านแล้วแล้วก็เลือกแล้วนะครับ เราก็แค่รีวิวนะครับแล้วก็จัดส่งให้ลูกค้านะครับคันนี้เป็นคัสซีประมาณนี้เลยนะครับ ลูกค้าไว้ใช้งานในสวนในฟาร์มก็เหมาะครับผมคันนี้มีหลังคาแถมให้นะครับทางร้านเราก็ใส่กระจกให้นะครับผมใส่กระจกให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีเปลี่ยนชุดสายพานชุดใหม่ให้ลูกค้าไปด้วยนะครับคันนี้อ่าลูกค้าท่านใดจะมาดูรถจริงก็มาดูได้ที่พิกัดร้าน ข้างวัดวังกะเหลืองนะครับผมตำบลวังงิ้วนะครับร้านก็เป็นร้านสอเพิ่มพูนยานยนต์หรือว่าสอเพิ่มพูนรถอีแตนจังหวัดพิจิตรนะครับก็ลูกค้าท่านใดจะมาดูรถจริงก็มาดูได้นะครับมีแตนให้เลือกให้ชมอีกหลายคันนะครับสำหรับกับผมหน่อยเพิ่มพูนครับผมผู้ดูแลช่องก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะครับทั้งต่างประเทศก็ดีในประเทศก็ดีนะครับที่ติดตามรับชมช่องนะครับ ทางร้านก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับกับลูกค้าที่มามอบความไว้วางใจให้กับทางร้านนะครับทางร้านก็พยายามเต็มเต็มที่นะครับผมเพราะว่าร้านเป็นรถมือสองครับผมร้านเป็นรถมือสองเอามาบิ้วสีเช็คระบบบางจุดบางตำแหน่งผมแจ้งได้เลยนะครับมีตำหนินะครับ ของคันของตัวรถบางจุดบางตำแหน่งมีตำหนินะครับทางร้านก็จะแจ้งให้ดูก่อนว่ารายงานตรงนะครับสำหรับสภาพของตัวรถนะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาขอดูรายละเอียดรถเบื้องต้นได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สอง นะครับอีกเบอร์ก็เป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง หก ห้า สอง แปด ครับผม แอดไลน์เข้ามาขอดูรายละเอียดรถเบื้องต้นได้นะครับทางร้านก็จะมีส่งรูปรถในไลน์ให้ดูนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดจะมาดูชมก็พิกัดร้านข้างวัดวังเหลืองครับผมจับ จี พี เอส ใน Google ได้นะครับที่ร้านสอเพิ่มพูนยานยนต์นะครับ Google Map จะขึ้นแผนที่นะครับแล้วก็มาดูได้นะครับจังหวัดพิจิตรนะครับผมท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับผมช่องสอเพิ่มพูนยินดีให้บริการขอบคุณครับ
ดี เจ Boss Remix.